ตรงที่
สวัสดีครับพี่จูนครับ
สวัสดี
อ่าพี่จูนเกี่ยวกับเนื้อหาที่มาเรียนสามวันพี่จูนคิดว่าไงบ้างครับ
เนื้อหาเนี่ยต้องยอมรับว่าแน่นมากเลยค่ะ คาดไม่ถึงว่าการทำเว็บไซต์เนี่ยเราจะต้องมีองค์ประกอบเยอะ ซึ่งยอมรับตามตรงว่าถ้าเราต้องศึกษาเอง ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ค่ะ จากที่เรียนแล้วรู้สึกว่าทำให้เราสร้างเว็บไซต์เองได้
อืม
ซึ่งตรงจุดประสงค์ตั้งแต่เริ่มต้นที่ตั้งใจมาค่ะ
ครับผมบรรยากาศในการเรียนของพวกเราเป็นไงบ้างครับพี่จูน
มีความรู้สึกว่าเหมือนพี่ๆน้องๆกัน การเรียนในสามวันนี้ทำให้รู้สึกว่าคิดถึงเพื่อนๆในห้องที่เรียนมาด้วยกันสาม สามคลาสนี้ด้วยกัน มีความผูกพันค่ะ
ครับผมอ่าพี่พี่จูนคิดว่าความคุ้มค่าเป็นยังไงบ้างครับ
มีความคุ้มค่าเกินคุ้มค่ะ มีความรู้สึกว่าครั้งแรกสุดเนี่ยเราจะมีเว็บไซต์สักเว็บหนึ่งเนี่ยเคยได้ยินว่าจะต้องเขียนแล้วจะต้องใช้เงินจำนวนมาก เมื่อ take course นี้แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะสร้างเว็บไซต์ในการขายสินค้าของเรา รวมถึงการอัปเดตสินค้าใหม่ๆ เพิ่มเข้าไปในเว็บไซต์ของเราได้เรื่อยๆ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเพิ่มเติม อาศัยการทำงานด้วยตัวเราเองได้ รู้สึกพึ่งพาตัวเองได้ รู้สึกภูมิใจ
ได้ครับได้ครับพี่จูนมีอะไรฝากถึงเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เข้ามาเรียนไหมครับ
มีความก็อยากฝากว่าถ้าใครคิดว่าการเขียนเว็บไซต์เพื่อที่จะขายสินค้าเป็นสิ่งที่ยาก ก็จะบอกว่าไม่ยาก อยากให้ลองมา take course คุณจะทำได้
ได้ ขอบพระคุณมากเลยครับพี่จูนครับ